สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ อี พี นี้นะคะ เราพามาดูเรื่องของการปอกเปลือกนะคะ ซุงไม้สักกองนี้ละค่ะ จะมีความสวยงามยังไงนะคะ ไม้ที่หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๋ย ช่างในตำนานใช่ไหม <laughs> ช่างไม้ในตำนานนะคะ วันนี้เรามาเจอกับช่างตุ๋ยของเรานี่แหละ เราอยากรู้เนาะว่าขั้นตอนในการที่เราจะปอกเปลือกซุงเนี่ยเพื่อไปทำอาคารหรือวิหารของวัดเนี่ยเราจะมีขั้นตอนหรือต้องใช้อุปกรณ์อะไรยังไงเดี๋ยวพี่ตุ๋ยลองบอกวิธีการหน่อยว่าเริ่มต้นเราต้องเริ่มยังไงก่อน
เริ่มต้นต้องคัดไม้ก่อนครับ
อ๋อก็คือลูกค้าก็จะให้โจทย์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่ามันมีความโตความยาวเท่าไหร่อย่างตัวเนี้ยไม้ซุงไม้สักต้นเนี้ยในกองเนี้ยมันก็จะมีทั้งโตแบบร้อย
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้เขาก็จะให้โจทย์เรามาว่าเขาต้องการซุงขนาดความโตเท่าไหร่อ่าตอนนี้คือเขาให้โจทย์ว่าอาจะขอแบบโตร้อยห้าสิบมา
ร้อยห้าสิบ ครับผมใช่ ครับ
ความยาวประมาณสักหกเมตร
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาคัดซุงก่อน ทีนี้ปกติซุงที่มันเอาไปทำเสาอะวิหารหรือว่าเสาบ้านไม้สวยๆเนี่ยมันก็ต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนพี่ตุ๋ย
ต้นโตๆครับโตๆเรียบๆตรงๆ
ก็คือผิวใช่ไหมอ่าเรื่องความตรงก็ต้องตรงด้วยอ่าแล้วก็มันควรจะเป็นทรงกลมนิดนึงเนาะถ้าถ้าเป็นไปได้เราสามารถเลือกทรงกลมให้มันสวยงามได้
ใช่ครับผิว ใช่ครับผม ใช่ ครับ ผม
หรือลูกค้าบางคนก็อาจจะชอบเป็นกลีบมะเฟืองเนาะบางคนกลีบมะเฟืองคือแบบนี้อ่านี่เขาเรียกว่ากลีบมะเฟืองนะคะต้นก็จะเป็นแบบเอียงๆอย่างนี้นิดนึงนะคะแต่ถ้าทรงกลมก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นโจทย์เราคือโตร้อยห้าสิบ
ครับ แบบ ครับ
ยาวเท่าไหร่นะ
หกเมตรยี่สิบ
อ่าหกเมตรยี่สิบเพราะฉะนั้นเราคัดซุงก่อน
ครับผม
คัดซุงแล้วทำยังไงต่ออ่ะพี่ตุ๋ยพาไปดูหน่อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปพอคัดซุงเสร็จแล้ว
ปอก ปอกเปลือกออกครับ
อ่าก็คือเราจะเอาซุงไปตกแต่งเนาะเราไม่สามารถเอาซุงแบบนี้ไปไปตกแต่งได้เพราะว่าด้วยความที่เปลือกมันหนาใช่ไหมแล้วผิวมันไม่เรียบเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
มันไม่สวยทีนี้เราก็เลยต้องปอกเปลือกมัน
ครับ
ทีนี้การปอกเปลือกมีอุปกรณ์ก่อนดีกว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง
อืม
อ๋อเขาเรียกว่าเสียมอ่าเราอุปกรณ์ก็คือมันก็คือคล้ายๆเสียมที่ขุดต้นไม้เนี่ยใช่ไหมอันนี้เป็น adapt เอาเนาะอ่า adapt เอาเอาตัวนี้ไปขูดเปลือกออกก่อน
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าโอเคพอขูดขูดเปลือกที่มันหนาๆใหญ่ๆก่อน
ใช่ครับผม
หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำใช่ไหม
น้ำฉีด
อ่าน้ำเปล่าเนี่ยแหละเนาะอ่าฉีดล้างอะไรคะพี่
ใช่ครับน้ำ น้ำ ล้างโคลนนะครับ ล้างขี้โคลน
ค่ะ ล้างโคลนอ๋อเพราะว่าผิวบางทีจะมีขี้โคลนแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผม แบบนี้ห้อง
อ่ามันจะไม่สวยละเราจะต้องทำการล้างขี้โคลนออกก่อน
ใช่ครับผม ล้างขี้โคลนออกก่อนครับ
ล้างทั่วเลย
ใช่ครับผม
อ่าเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
ล้างขี้โคลนออก ออกปุ๊บ แล้วก็ต้องเอามีดมาเลาะ เลาะตรงที่ว่าเมื่อกี้ครับ เลาะ
อ่าเพราะฉะนั้นอุปกรณ์อันที่สองเนาะนอกจากเสียมแล้วก็จะมีมีด
ผิวมันออก ครับผม
อ่ามีดอันเล็กๆคล้ายๆเป็นมีดอ่า
ใช่ครับ ตรงเนี้ย
เขาเรียกมีดอะไรอะ บังตอ
มีดบางตอก็ได้ครับมีดบางตอ
มีดอะไร อ่า มีดบังตอนะคะ แบบเนี้ย อ่า มา มาเอาพวกเสี้ยนเล็กๆออก
อ่าใช่ครับ
อ่า เส้นเล็กๆออกให้หมด ก็คือมันจะมีเปลือกบางๆที่มันติดผิวนี่อยู่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้บางทีเราจะไปเจอที่มันเป็นกระพี้แบบนี้เราทำไง อ่า
ที่แบบนี้เราก็เอามีดนั่นแหละครับเพาะเพาะแต่งเอาแต่งเอา
อ่าก็คือถ้ามันเป็นผิวที่มันเสียไปแล้ว เพราะว่ามันโดนเรื่อง อ่า กระพี้อย่างเงี้ยเนาะ มันผุไปแล้วอะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าไม้พวกนี้ถ้ามันโดนเรื่องของน้ำมัน มันผุแล้วเราก็ต้องใช้วิธีก็คือ
ถูก แต่งใช่ครับแต่งเอาแต่งหาใช่ใช่
แต่ง อ่า ก็คือเอาที่มันเป็นกระพี้เนี่ยออกแต่งหาแล้วก็ อ่า เกลี่ยให้มันแบบว่าไม่มีตัวกระพี้ตรงนี้ออกอ่า
ให้อ่าใช่ครับผม
แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรอีก
ขั้นตอนต่อไป
อ่า
ก็ขัดครับ
ขัดเราใช้เครื่องมืออะไรคะ
นะครับ
ไป พาไปดู อ่านี่เราเป็นอุปกรณ์อะไร
นี่แหละครับ
เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์หน่อยค่ะ
อุปกรณ์ โอ้ย
อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ลูกหมู
อ่า คือมันเป็น มันเป็นอุปกรณ์ของเครื่องมือช่างเนาะ
ใช่ครับ
อย่างหนึ่งก็คือลูกหมู แล้วเราก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับผมเปลี่ยนแปลงลวด
เปลี่ยนหัว ซึ่งตัวนี้เราก็ไปซื้อหาทั่วไปมี
ซื้อมาใช่ครับ
อ๋อ มาเปลี่ยนหัวได้เลย
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ ตัวนี้มันมีเบอร์ของมันไหม
ไม่มีครับมันมีแต่แบบนี้เลย
อ่า แล้วเราก็มาสวมตรงตรงหัวที่เป็นอ่า
ใช่ครับผม หมุนเข้าเลยครับ
เครื่องเจียเนี่ยเนาะอ่า
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ในการ
ขัด
ขัดแต่ง
ใช่ครับ
ทีนี้มันมีเทคนิคในการขัดแต่งไหม ว่าจะต้องเป็นแบบไหน
มีครับมันต้องขัด
อ่า อย่างไงลองทำให้ดูหน่อย
ต้องขัดไปลายแบบนี้นะครับขัดไป๋ไปลงไป
อ อก็คือปกติเราจะต้องขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองก่อนนะ
อ่า ลายยาว
ลายแบบนี้ครับ
โอเค อ่า ก็คือขัดตามยาวของไม้
ใช่ครับผม
ให้ได้ อ่า เขาเรียกว่าให้ได้เรียบที่สุด
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าเราใช้กระดาษทรายไม่ได้สิเนาะ เพราะอะไร
กระดาษทรายได้ครับเพราะว่ามันถ้าใช้กระดาษทรายมันจะเข้าเข้าเข้าลึกกับแต่ตอนตรงเนี้ยพี่เด็บบอลบอกเอาแบบนี้
อ่าคือเขาอะอยากได้
เอาแบบนี้
เขาเรียกว่ามี texture อ่า
ประมาณนี้
มี texture แบบมีเป็นเสี้ยนแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้ากระดาษทรายบางทีมันอาจจะ
มันจะขาว
รถถังมันจะเรียบไป
เรียบไปครับ
มันจะลึกไปอ่า
ใช่ครับ
เขาต้องการอารมณ์ของความเป็นไม้เห็นร่องไม้
ใช่ใช่ใช่
เห็นร่องน้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอเคเนี่ย
เสี้ยน
อย่างที่เราเห็น เพราะฉะนั้นอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่ที่เราจะขัดเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ณ ตอนที่เรากำลังแต่งตรงเนี้ย เราก็จะเจออย่างนี้แน่นอนอ่า
ใช่ครับผม
อย่างเงี้ย เจอที่มันผุอย่างเงี้ย เราทำ
ก็แต่งแต่งเอาแต่งเอา
ยังไง ก็ต้องแต่ง ก็ใช้ตัว ก็ใช้ตัวลูกหมู
ตัวนี้นะครับได้แต่งเอา
อ๋อ แต่งได้เลยนะคะ
ครับผม
พยายามทำให้มันเรียบที่สุด
ใช่
แล้วก็ อ่า ตัวที่เป็นผุก็พยายามขัดแต่งให้เยอะที่สุด ถ้าเจอตาทำไง เก็บตาไว้ไหม
แต่ก็
หรือว่าต้องทำให้มันเรียบ
ทำทำให้มันเหมือนกันครับขัดอันนี้ขัดเหมือนกันให้มัน
แต่ตาเราก็ยังเก็บไว้ใช่ไหมอ่ามีให้เป็นความเป็นธรรมชาติอ่า
เก็บไว้เก็บไว้ครับไม่เอาออก ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นซุงที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องมีความใกล้ชิดก็คือเหมือนธรรมชาติมากที่สุดของมันมากที่สุดเนาะ
เหมือนธรรมชาติ ใช่ครับ
อ่า ส่วนเรื่องของความยาวนี้เดี๋ยวช่างเขาจะไปตัดแต่งเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือเราคัดซุงสมมติหกเมตรยี่สิบเราก็คัดซุงมาความยาวประมาณนึงก็คือไม่ต่ำกว่านี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเวลาเอาไปใช้งานเขาจะไปตัดแต่งเองอ่าเพราะฉะนั้นเรา
ใช่ครับผม
เราจะทำเฉพาะผิว
ใช่ใช่
เนาะ ตัวนี้ปกติต้นหนึ่งใช้เวลานานขนาดไหน
ต้นหนึ่งตอนนี้ผมพวกผมขัดสองวันนั้นประมาณ แปดต้นครับ
อ่า สองวันแปดต้นกี่คน
นี่ครับ สี่คน
อ่า ประมาณสี่คนเนาะก็ถือว่าเร็วมากๆเลย
ครับ
ต้องบอกว่าก็น่าจะเป็นงานฝีมืออย่างหนึ่งก็คือขัดจนเรียบเลยแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือหลังจากนี้แล้วพอเราขัดให้มันเรียบทุกต้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อ
ก็ไปวางนู่นนะครับ
วางตากแดดไว้
ใช่ครับ เดี๋ยว
เพื่ออะไร
เดี๋ยวฉีดน้ำยาปลวกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค เพราะว่าต้องบอกว่าซุงพวกนี้มันเป็นซุงธรรมชาติเนาะ
ครับ
เราต้องอ่ารักษาเนื้อไม้ของมันโดยการใช้อ่าฉีดน้ำยาป้องกันปลวกมอดอ่าโอเค
อ่าใช่ ใช่ครับผม
ก็คือฉีดอาจจะเป็นบอระแคหรือเป็นน้ำยา ดี เอ็ม ที เนาะที่ฆ่าพวกแมลงมดมอดทั้งหลาย
อ๋อ
แล้วทิ้งไว้กี่วันคะ
ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ่า ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ
ครับ
แล้วก็ให้ตากแดดแบบนี้ได้เลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาทำไง
อ๋อ ถ้าพ่นออกไปแล้วมันก็ มันเกาะไปแล้วครับ
อ่า คือเราพ่นเพื่อป้องกันมันก็จะซึมไปในเนื้อไม้เนาะ
ครับผม
อ่า ทีนี้ถ้า
ไม้มันแห้งแล้ว
อ่า คือ คือไม้ตัวนี้เป็นซุงที่ตัดไว้ ไม่ได้เป็นซุงที่ตัดใหม่เนาะ เป็นซุงที่อยู่มานานแล้ว
ครับผม
ค่อนข้างจะเนื้อไม้จะแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นพอเราพ่นน้ำยาแล้วตากไว้จนมันแห้งดีแล้วเนาะ แล้วก็ไปให้กับช่างสี
ครับผม
อ่าในการเคลือบ ซึ่งต้องบอกว่าการเคลือบไม้ อ่า ก็มีระบบสีหลากหลายชนิดเนาะ อย่างถ้ามันเป็นงานภายในเขาก็จะใช้เป็นแลกเกอร์เนาะ แต่ถ้ามันเป็นงานภายนอกเขาก็จะใช้เป็นแบบสูตรน้ำมัน อ่า เป็นแบบรักษาเนื้อไม้เป็นแบบสูตรน้ำมันเพื่อให้มันทนในเรื่องของน้ำนะคะ ก่อนที่จะไปติดตั้งต่อไป
ครับผม
แต่ซุงลักษณะแบบนี้วิธีการติดตั้งนี่มันยากไหมพี่ตุ๋ย
อ๋อ ต้องใช้รถเครนครับ ยากอยู่
อ๋อ ก็คืออย่างอันเนี้ยเป็นงานของวัดป่าแดดเนาะ หรือว่าของที่ไหนคะ
ทำ ของอันนี้กรุงเทพมั้งครับ กรุงเทพ
อ๋อ อันนี้เป็นงาน อ่า สร้างบ้านเนาะ
ครับไปสร้างบ้าน
เหมือนจะเป็นสร้างบ้านหรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาน่าจะต้อง อ่า มีการฝังเรื่องของตอม่อเรื่องของปกติการติดตั้งเสาพวกนี้เขาจะไม่ติดตั้งลงพื้นเนาะลงพื้นดินอ่า
อาใช่ครับ ใช่ใช่ครับลง
เพราะว่า เพราะว่ามันจะมีเรื่องน้ำใช่ไหม
ผุ อา ใช่ครับ
อ่า น้ำปลวก ยิ่งถ้าพื้นมันเป็นพื้นดินเยอะๆเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ปลวกมันจะขึ้นง่าย อ่า เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีการทำตอม่อปูน
ใช่ครับ
เนาะ ฝังปูน ฝังเหล็ก ฝังพุกเหล็กเนาะ
ใช่ ของพวกเหล็ก
แล้วก็ตั้งตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พอเราเสร็จขั้นตอนของเรื่องงานสีแล้วก็จะไปอยู่ที่เรื่องของงานติดตั้งแล้ว
ใช่แล้วครับ
เนาะ โอเค ซึ่งต้องบอกว่าการทำเสาไม้ในลักษณะแบบนี้ก็เหมาะกับบ้านที่เป็นสไตล์บ้านไทย
บ้านทรงไทย
อ่า เป็นสไตล์แบบบ้านทรงไทย
ครับ
เนาะ แล้วก็เป็นบ้านที่หรือพิพิธภัณฑ์อ่าหรือเป็นวัดเนาะอ่า
อาใช่ทรง ครับ
อย่างล่าสุดเราก็มีเคยทำ อ่า ส่งไปที่วัดป่าแดดด้วย อันนั้นคือกลม กึ่งกลมเลย
อา ครับผม
อ่ากึ่งกลมเป็นไม้จริงเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบโชว์ความเป็นธรรมชาติของซุงเนาะ โอเค มีอะไรจะฝากถึงคนรักไม้ชวนคุยไหมคะ พี่ตุ๋ย งานไม้ยากไหม
<chuckles> ไม่ยากครับ
งานไม้ไม่ยาก ถ้า
ถ้าเราทำ
<laughs> ถ้ามี
<laughs> มันอยู่ที่ใจ
อ่า ถ้ามีใจรักนะคะถ้ารักงานไม้นะคะ
อา
ช่างไม้ในตำนานพี่ตุ๋ยทำงานมากี่ปีแล้ว
โอ้ เยอะแล้วครับ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวเขาบอกอายุแล้วเขาจะ เขาจะตกใจใช่ไหมอ่า
<chuckles> ครับ
แล้วก็เป็นช่างในตำนานนะคะ ทำงานไม้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานไม้จริงนะคะ การประกอบงานไม้จริงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โอเค โปรดติดตามตอนต่อไปกับคนรักไม้ชวนคุยค่ะ แล้วเจอกัน